งานแฟร์เพื่อบ้าน ระดมเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้าน ในราคาคุ้มสุดๆ เพียบ เฟอร์นิเจอร์ Living and Design อย่าพลาด สี่ถึงสิบสอง ธันวาคมนี้ ครบเครื่องเรื่องแต่งบ้านที่ไบเทคบางนา
ยินดีต้อนรับสู่ บี ดี เอ็ม เอส คุณวางใจได้เมื่ออยู่ในมือเรา ที่ที่เราดูแล ป้องกัน รักษา และฟื้นฟูสุขภาพ โดยทีมแพทย์มืออาชีพ พร้อมนวัตกรรมและเครื่องมือที่ทันสมัย ผ่านการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ดูแลด้วยความอบอุ่นอ่อนโยน และให้คุณถึงมือแพทย์ได้อย่างทันท่วงที เพราะเราคือ บี ดี เอ็ม เอส เครือข่ายการแพทย์ที่คุณวางใจ ครอบคลุมทั่วประเทศไทยและภูมิภาค บี ดี เอ็ม เอส สุขภาพดีเมื่ออยู่ในมือเรา
นี่คือการชิมอาหารเสริมสำหรับลูกน้อย
เหมือนโจ๊กที่ทำให้ลูกเลย
รสชาติดีค่ะ โจ๊กซีแลก
จริงดิ
จริงครับ ใหม่ซีรีแลกจูเนียร์โจ๊กสารอาหารหลากหลาย อร่อยรสโจ๊กแท้ๆ ลองเลย
ทุกวันผมต้องเจอสิ่งสกปรกและความมัน ยาดีท็อกซ์ด้วยแพนทีนไมเซล่ากุหลาบ ช่วยดีท็อกซ์ความมันส่วนเกินที่โคนผม พร้อมช่วยฟื้นบำรุงผมจากโคนจรดปลาย ให้ผมนุ่มสวยด้วยแพนทีนไมเซล่าถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เติมเต็มมนต์เสน่ห์แห่งอาหารไทยด้วยกะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ คั้นทันทีจากมะพร้าวเนื้อขาวแน่น เพื่อให้ได้น้ำกะทิเข้มข้น หอม มัน บรรจุด้วยเทคโนโลยีทันสมัย คงความหอมให้ยาวนาน กะทิขวดชาวเกาะ หัวใจแห่งความอร่อยของทุกครัวเรือน กะทิชาวเกาะ กะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อำพลฟูด
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ไม่แน่หรอกค่ะ
ว้าวว่าจะได้ตอนต่อค่ะ
จำที่สอนได้ด้วย ใหม่ Enfagrow A Plus My Pro สูตรเฉพาะที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม ดี เอช เอ เพิ่ม ทู เอฟ แอล วิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง
ใครบอกว่าการแข่งขันเริ่มต้นที่สัญญาณไฟ เพราะสำหรับน้ำมันเครื่อง อิเดมิสึมันเริ่มตั้งแต่คุณสตาร์ท ด้วยสูตรใหม่ อิเดมิสึ Racing ที่ช่วยให้เครื่องยนต์พร้อมอยู่ตลอดเวลา เพื่อสมรรถนะสูงสุดทุกจังหวะ ปกป้องเครื่องยนต์ทุกสภาวะ ยกระดับรถของคุณไปอีกขั้น อิเดมิสึน้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่น
วันนี้มีคนรอผมกินข้าวเย็นอยู่ คนที่ใส่ใจให้ทุกมื้อเป็นมื้อพิเศษ กับรสชาติที่บอกว่านี่แหละ มื้อเย็นบ้านผม ครบรสชาติทุกมื้อที่บ้านกับโค้กไม่มีน้ำตาล
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีกทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
น้องแมวหายช่วยไงดีนะ
สูตรใหม่โฟโมสโอเมก้าสามหกเก้าโกวันพลัสมี ดี เอช เอ ยี่สิบเจ็ดมิลลิกรัมสฟิงโกไมอิลิน
ใช้รถบังคับหาแมวผ่านทีวี
โฟโมสโอเมก้าสามหกเก้าโกวันพลัสและโฟพลัสสูตรใหม่
ก็ปีใหม่มีไว้สุขกับ เค เอฟ ซี ชุดของขวัญแชร์สุขถึง สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
กลับมาอีกครั้งกับเข้มข่าวค่ำ Special พี พี ที วี สัญจรครั้งที่สอง ฝ่าวิกฤตโควิดฟื้นเศรษฐกิจไทย หกห้า พบห้าขุนพลอุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่ ถามแบบต้องตอบกับสุทธิชัยหยุ่น ร่วมพาประเทศฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจพร้อมกัน จันทร์ที่ สิบสาม ธันวาคม ณ ริเวอร์พาร์ค ศูนย์การค้าไอคอนสยาม ชมสดผ่าน YouTube และ Facebook พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ออกอากาศซ้ำ สิบสี่ ธันวาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที
นายต้องทำให้เขาดีกัน ภายในวันนี้เท่านั้น ผู้ชายโปรไฟล์เลิศๆแบบคุณเป๋อเนี่ยไม่ได้หาง่ายๆนะคะ
ถ้างั้นแต่งเลย
เราเคยเจอกันมาก่อนใช่ไหม
กามเทพผิดคิว ทุกวันจันทร์และอังคาร เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก
เปิดไฟเขียวในใจกับเนสกาแฟกระป๋องเขียว
อร่อยเข้มกลมกล่อม
เนสกาแฟกระป๋องอร่อยเข้มเต็มเหนียว
คุณเห็นโอกาส อย่างที่เราเห็นไหม โอกาสแห่งการร่วมผนึกกำลังครั้งสำคัญของคนไทย โอกาสพัฒนาสินค้าเกษตรและผู้ประกอบการไทยให้เติบโตไปด้วยกัน สร้างมูลค่าเพิ่ม ยกระดับสินค้าไทย สร้างรอยยิ้ม ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย ให้ไปต่อได้อย่างไม่หยุดยั้ง ด้วยแพลตฟอร์มแห่งโอกาส โอกาสที่คุณสามารถร่วมเป็นเจ้าของธุรกิจ ค้าส่ง ค้าปลีก ที่พร้อมก้าวไป เติบโตเป็นหนึ่งในผู้นำในภูมิภาคเอเชีย จากการผนึกกำลังครั้งประวัติศาสตร์ของแมคโครและโลตัส วันนี้โอกาสที่ยิ่งใหญ่อยู่ใกล้มือคุณแล้ว
บี ดี เอ็ม เอส เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
มีประเด็นอีกแล้วนะคะ เรื่องของการ